สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำพ่อพันธุ์นะครับ ประวัติเยียอาชานะครับ พอดีมีคนถามมาเยอะนะครับ ว่ามันเป็นสายไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
ก่อนที่จะไปดูนี่ดูเป็ดก่อนนะครับ นี่จะดำเมืองนานะครับ
ก็
วันนี้ผมถือกล้องให้นะครับ นี่จะดำเมืองนาโว้โว้โว้นะครับ <laughs> นี่มามาดูกัน
แม่ซีซ่านะครับเยียซีซ่านะครับ ตอนนี้เหลือสี่ตัวนะครับ ซีซ่ากับอาชา นะครับ ช่วงนี้แม่ไก่ขึ้นกกไข่หมดนะครับ ช่วงนี้ก็ บำรุงกันต่อไปครับ แม่พันธุ์ก็ ถ้าเกิดถูกใจซุ้มไหนก็จะหาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้จะเน้น เน้นออกเป็นเยียก่อนนะครับ สายเยียก่อน นี่ก็เริ่มอายุเยอะแล้วครับ น่าจะสี่ สามถึงสี่ อ่า สี่ปีน่าจะได้ครับ สี่ปีกว่า ผมซื้อเข้ามา ตอนนั้นน่าจะ มีไฟแล้วครับ หนึ่งไฟ ตอนหนุ่มๆนะครับ ตอนนี้ก็ทับอย่างเดียวนะครับ มาอยู่ที่ผมนะครับ ตอนนี้ก็ยืน ยืนพ่อพันธุ์อยู่สองตัวนะครับ เยียทองกับเยียอาชา ตัวเมีย ตัวเมียเยอะครับ ก็รอตัวเมียก็รอเช็คลูกนะครับ ลูกถ้าเกิดใจลูกไม่ดีก็ ไม่ทำต่อนะครับ ก็หาเข้ามาใหม่ มาเกิดอ่ามัน จ่ายลูกเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีก็ ถ้าเกิดจะทำมันจะเสียเวลานะครับ ก็ช่วงนี้อาหารอะไรก็ขึ้นราคาด้วยครับ แล้วก็ save save กันไว้ เมื่อก่อนนี้เยอะครับ ตอนนี้ก็ เบาๆลงบ้างแล้วนะครับ พี่น้องในช่องนะครับถามถามถึงประวัติมันเนาะ ประวัติมันตัวนี้ผมนำเข้ามานะครับ ผม นำเข้ามาจะเป็นสายชั้นชั้นหลานมหานครนะครับเยียมหานคร ตอนนี้ เจ้าของเอามาผ่าสายแล้วนะครับ มหานครจักรินนะครับ ตัวนี้ ใจลูกโครงสร้างดีครับ สองสองสี่สองห้าอัพนะครับ บางตัวนี่ก็ เกือบสามนะครับสามกิโลนะครับ อ่า ของผมที่เอาพ่อพันธุ์ผสมแบบนี้คือปัญหานะครับ เมื่อก่อน เคยเลี้ยงปล่อยทวง ปล่อยข้างนอกนะครับพอดีมันมี มีหมามีสุนัขนะครับ ของคนอื่นเข้ามากัดนะครับ เสียดายพ่อพันธุ์เนาะ ก็เลย แก้ปัญหาเอา ไว้ใน ล็อกผสมนะครับ ถ้าปล่อยถ่วงเกิดมันเข้ามากัดอีกเสียดายนะครับ ลงทุนไปเยอะนะครับ ก็ พี่น้องที่ถามเข้ามาถามถึงลูกมันนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแบ่งผมจะเอาลงให้ดูนะครับ ก็หากมีเวลาเดี๋ยวจะไปแนะนำซุ้มต่างๆนะครับ ที่พอรู้จักนะครับ พี่น้องในช่อง เออ เอฟ ซี ที่ติดตามครับก็สามารถจะติดตามเขาได้นะครับ ขอแบ่งปันสายพันธุ์นะครับ การพัฒนาเนาะ ก็ เดี๋ยวถ้าจะ ไปซุ้มไหนฟาร์มไหนครับ ทั้งเยียและไม่เยียนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงในช่อง YouTube ให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่ที่ได้สามารถติดต่อแล้วก็แบ่งปันกันได้ ก็ปกติผมจะลงในเฟซนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังๆวันนี้คือไม่ได้ลงเลยนะครับ แค่เห็นรูปไก่ก็โดนแล้วนะครับ ก็เลยขี้เกียจจะที่จะลงนะครับเฟซนะครับ ไงก็ฝากติดตามกันช่องทางนี้นะครับผม ขอบคุณครับ